ฝั่งโขงครับปลาลุกครับผมส่วนนั่นนี่
จะขีดอันนั้น
ปลาลุก
สี่บาท
ปลาลุกเพิ่นครับปลาลุกปลาคอครับที่เพิ่นแหละครับนี่ โอ้ยปลาครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงหลายแห้งครับ มักพริก มักพริกกองละยี่สิบบาท มักพริกกองยี่กองละยี่สิบบาทปลาครับผม ปลาเป็นถุงถุงละเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องช่วงนี้ปลาแล้วดูปลาหลายหลายครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมบรรยากาศครับ วันนี้มามาตลาดน้ำ <coughs> หวายครับหวายเป็นกองเลย หวายบักพริกครับ อืม หอยจูบครับผม หอยปลาคอครับผม ปลาคอที่เพิ่นและซ้ำและแล้วก็มีครับปลาคอบักกอกครับ บักกอกผักลางขมครับผม ส่วนทั้งนี้ อาหารการกินหลายหลายครับผมพี่น้อง อืมตัวเล็กมาตลาดครับ
ระวังชนครับ
อืม กระปูครับพี่น้องนี่ กระปูเผือกเพิ่น ไข่ห่างหั่ง ไข่ห่างหั่งก็มีปลาลูกปลาตัว หลายแห้งหลายคักเลยครับผม ปลาลูกปลาลูกนาครับ ปลาลูกกบ
ปลาดุกบ่จ้า
อาหารการกินสองฝั่งโขง ปลารสประหลาดครับปลารสก็มีปลา ปลากดครับกบหน้าครับผมหลายแห้งอย่างนี้ครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้อง อาหารการกินเหมือนกันบักพริกบักกอกได้ครับช่วงนี้ เราดูเราดูเราดูย่ามบักกอกครับ เขียดครับเป็นถุงเลยก็มีครับเขียดสดๆเลย นะ เขียดเพิ่นครับ เขียดเป็นถุงเป็นถุงเลย แต่สวรรค์อาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมเขียดมะเขือเผือก
เผือกบ่จ้าโลสี่สิบ
อืมเผือกโลสี่สิบบาทกับหัวบักใหญ่ครับผม อาหารการกินหลายๆครับเผือกเผือกหัวใหญ่หัวหน่อยก็มีผักหอมครับ ผักหอมนี่ น่าจะเป็นหยอดหน่อยครับหยอดหน่อยปลาแม่น้ำโขงเห็ดกระด้างครับ เห็ดกระด้างหลายครับผมส่วนทางนี้ อาหารการกินครับบักกะบกขัวครับผมส่วนทางนี้ บักกะบกขัวแล้วก็มีจานละยี่สิบบาทครับผมฮะ อะไร บักกะบกขัวแล้วก็มีครับผม บักกะบกอืม ปลาย่างครับปลาคอปิ้งครับผม
อื่นปลาคอ
นี่ครับ นะครับอย่าง นี่ <laughs> บักกะบกก็มีครับผมว่ามันขัวอะไรก็มีครับ ตลาดนัดถนนคนหลายอยู่ครับผมผมมาสายจังหน่อยแต่ว่าคนคนหลายหลายครับมื้อนี้ บรรยากาศเพิ่นมาซื้ออาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม โอ้ยเห็นบรรยากาศครับ บักกะบกขัวก็มีครับ จานละยี่สิบบาท ผักหอมมะเขือครับ หอยทรายครับผมหอยทรายเป็นถุงก็มีครับผมหอยมันครับผม ปลากระปูเป็นถุงก็มี ขะเมาครับโซนท่านนี้ ขะเมาครับพี่น้องขะเมาถุงละยี่สิบบาทก็มีครับผมขะเมาเป็นครับผม
ข้าวเม่านิ่ม
โอ้ขะเมาเนียนๆครับเป็นถุงถุงก็มีครับอาหารการกินสองฝั่งโขงครับมันมันเทียนบ่ครับพี่น้องนี่ มันเทียนครับผม มันเทียนขะเมาเพิ่นครับ
เตี้ยกับบ่มี
อ้าตัว ขะเมายัง
หาเมืองลาวมีบ่
ผักซีลาวครับผมผักซีลาวผักคะน้าครับผมหลายส่วนมากจะเป็นผักครับส่วนเท่านี้บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม ผักหลายครับผมไปเดินไป มักพริกมักแตงครับผมปลาลุกครับหลายแห้งอีเขียด เขียดบักกะบกเป็นถุงก็มีครับผม บักกะบกเป็นครับผม
ปลาไหลปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
ปลาซ่อนบ่ปลาซ่อนกับปลาคอแม่นเดียวกันบ่
ร้อยเดียวร้อยเดียว
<laughs> ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง ปลาคอถุงละหนึ่งร้อยบาทครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับ อืม อาหารการกินสองฝั่งโขงหลายๆครับทั้งหอมปลาครับ
ก็มีอะไรนี่
อืมโอ้กบบ่ครับ กบเห็ดบดครับส่วนท่าน
เฮ็ดบดอ่อน
อืมเห็ดบดอ่อนครับผมพี่น้อง อาหารการกินกล่องในห้าสิบบาทนะครับ อ่าถุงบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องหลายๆครับผมทั้งนี้เป็นปลารสปลาหลาดไข่ฝากครับ เนี่ยไข่มดแดงครับผมอาหารการกินสองฝั่งโขงหลายๆครับผม
นี่แหละแซ่บ แซ่บของธรรมชาติ ไข่หมดเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่มดแดงครับ ไข่มดไข่มดแดงครับผมเป็นจานเป็นจานจานละเจ้าบาทครับแม่นเป็นขายเป็นจาน
จานละเก้าบาทค่ะ
จาน
ห้าสิบบาทค่ะ
สามจานห้าสิบบาทครับจานละยี่สิบบาทครับคุณ งามๆครับคาคิงครับอาหารการกินสองฝั่งโขงได้หลายครับผมบรรยากาศตลาดนัดธาตุพนมมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับพี่น้องอาหารการกินหลายครับผมคือคักครับผมส่วนตั้งนี่บรรยากาศมอฮ้อนมอหนาวพอดีงามครับไข่ ไข่เป็ดมันครับปลาแม่น้ำโขงปลาเพาะครับ ปลาเพาะกระปูครับพี่น้อง กระปูครับผมแมลงครับผมปลาถูกปลาใน หลายแห้งอีดีครับผมปลาในครับ บรรยากาศอาหารการกินครับผมคนหลายแห้งครับมันนี้บรรยากาศ ครับปลาในครับผมปลาในนาสิไข่นะครับ ปลาใน นี่ปลานางหน่อยมั้ง นะครับอาหารครับผม โอ้โลเดี๋ยวหกสิบบาทครับปลาในไข่ครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้อง ปลาพอหลายแห้งดีครับผม บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องมารอไหลกระปูน้ำผึ้งครับผม ลูกตอก็มีครับปลาลุดปลาหลาด อันนี้แมงจีปูมครับ ปลารสก็มีครับพี่น้องอาหารการกินครับปลารสปลาหลาดครับกระปูหลายครับผมโซนทางนี้บรรยากาศผู้สนับสนุนเพิ่น กระปูก็ยังมีหลายครับกระปูแดงครับผม
เอาแล้วไม่ยังสารอยู่ในเนี่ย
ปูแรงครับ ปูแดงปลารสครับพี่น้อง อาหารการกินหลายๆครับผมมารออะไรมาหาเที่ยวเลาะซื้ออาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห กุ้งครับกบ เขียดหน่อยครับ นี่เขียดครับผม เขียดพริกคือตำบักทั่วครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงหลายครับส่วนทางนี้ขายดีขายดีครับ เห็ดบดอ่อนครับเห็ด บด กระปูครับเนาะ กระปูครับแต่เป็นเรียกเป็นแตะเป็นแตะก็มี เส้นเคยเห็นบ่
ยัง
กระปูหน้าเห็นไหมเนี่ย
ยังไม่ตาย
ยัง ทางนี้เปิด บักพริกหอยครับพี่น้อง หอยขี้กระต่ายครับผมบัก ตะกอซุก มักกอครับผมส่วนทางนี้มักกอ มักกอแล้วก็เกาลัดนะครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งของ ส้มหมูครับผมส่วนทางนี้ส้มหมูปลาครับ ส้มหมูปลาเลย เอื้อนข้าวจีปาเต้ครับผมเนี่ย ข้าวจีปาเต้ บังคลามครับผม บังคลามครับผมบังคลามเขากำก็มีบังคลามบังบังจ้ายครับผมบรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับตลาดนาตลาด นัดไทยลาวอำเภอท่าบางจังหวัดนครพนมครับผมอาหารการกินหลายแห้งครับ
ต้มแซ่บก็ต้มแซ่บแม่
ผักกะนาครับพี่น้องผักกะนากันหมักย้ายครับผมหมักเขือหมักกอกหมักพริกครับ หมักพริก มะนาวครับมะเขือตำส้มหลายแห้งดีครับผม ผักกาดขาวก็มีครับผมบรรยากาศอาหารกินไม้กวาดครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมบรรยากาศอาหารหลายหลายครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศบ่ร้อนบ่หนาวพอดีครับมื้อนี้ เกาลัดยังมีหลายครับผมส่วนเท่านี้บักเกาลัดเพิ่น บักกะลัดผักกะหล่ำ หมักเซเบอร์ครับผมหรือว่าบักฟักแมว หมักกะหล่ำเพิ่นครับบักกะหล่ำหมักพริก มันครับมันแก้ว ผู้สนับสนุนเพิ่น มันแก้วเกาลัดหรือว่า กอบ่เพิ่นฮ้องครับผม คึกคักดีครับผมส่วนทางนี้อาหารการกินครับส่วนหลายจะเป็น เครื่องตำส้มครับบักพริกผักส่วนทางนี้บรรยากาศเครื่อง ผักจะหลายครับ ผักเยอะครับโซนทางนี้ ผักซีลาวครับผักโอ้เพิ่นเอามาเป็นตันหมดครับเอามาเป็นลำเหือพุ่น อาหารการกินสองฝั่งโขงหลายแห่ง ข้าวโพดข้าวโพดอ่อนก็มีครับผมข้าวโพดอ่อนหมักทั่วดินครับเนี่ย ข้าวโพดอ่อนหมักทั่วดินครับ บรรยากาศอาหารการกินหลายแห่งครับพี่น้อง ก็สะออนสะออนแนวกินครับผม สะออนแนวกินเพิ่น มัก มะนาวครับ มะนาวของเปรี้ยวครับสมโซนท่านี้ มะนาวมะกอมะพริกตำส้ม มะเขือ เผือกครับผม เผือกเพิ่น หลายแห้งอีดีครับผมเผือกหัวบักย้ายครับเผือกกิโลละบางบอนกะโลละห้าสิบบางบอนกะโลละสี่สิบบาทครับ อาหารการกินเผือกหลายแห้งครับผมบรรยากาศ ลูกตอครับมีครับผม ลูกตอครับ ผัก ผักคะน้าครับ ว้าถูกการใหญ่แห้งอีดีผักคะน้าผักหอมครับส่วนทั้งนี้ ผักหอมเป็นมัดเป็นมัดเลย ผักหอมต้องโซนสลาเลยครับผมบรรยากาศอาหารการกินหลายครับผมผักกระดำครับส่วนทั้งผักกระดำ ผักกระดำผักหอมครับ แลนไล่ได้ไม่ขาเพิ่นครับผม ผักกระดำไม่หัวบักใหญ่ครับพี่น้องอาหารต้องดังส่วนส่วนสลาเด้ ผักกาดหินครับ หลายขนมส่วนทางในส่วนไหนจะเป็นเครื่อง ศูนย์โอท็อปครับ ขนมครับผมส่วนท่านนี้ ขนมเอาไหมเอาอยู่บ่ ขนมอาหารการกินครับผม ผักคะน้าส่วนไหนส่วนไหนจะเป็น ผักสวนครัวครับพี่น้องส่วนท่านนี้บรรยากาศอาหารการกินหลายๆครับ อาหารการกินหลายครับส่วนทางในอาหารการกินอาหารสุกทอดรักแร้ครับผม ทอดรักแร้ครับ
สามบาทสามบาท
อาหารการกินครับผม อาหารการชิมะแรงทอดครับ มะแรงทอดครับ อาหารการกินสองบะคงตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้อง ปลาถั่วปลาตองครับ ปลาตองปลาคอที่เพื่อนนั่นนี่ก็มีครับผม อาหารการกินครับผม
ฮะ
ปลาในครับพี่น้องปลาในไข่ครับ
โอคิดว่าซื้อกางเกงพาพี่นุมานั้นด้วย
ปลาปลาในตัวบักจ้อยครับพี่น้องเอ้ยส่วนเท่านี้บรรยากาศอาหารการกินครับผม นะครับ
เอวา
หลายแห่งดีครับผม
เอวามา
หัวเสือครับผมส้มทั้งนี้ เห็ดบดปลาครับ อาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม
ของหมดแล้วอ่ะ
ปลาแก้วครับ
ของมันไม่เยอะ
ปลาแก้วปลาแม่น้ำโขงบักบัวครับ
ของมาช้านี่จะได้สั่งของใหม่
อาหารการกินหน่อไม้ต้มก็มีครับผมโน้หน่อไม้ที่เฮาไปต้มนะครับหมัก มะระครับ อาหารการกินครับผม เห็ดครับผมส่วนทั้งนี้ เห็ด สามสี่ถุงสามสิบบาทครับพี่น้อง อาหารการกินแม่นนักแหล่ครับหอยครับพี่น้องหอยหอมครับ หอยหอมหลายแห่งอยู่เลยครับ